อี่ปี้ อี่ปี้เจ้า ขอข่าหน่อยเด้อ น้องจะไปต้มส้มป๋า
โอ้โธ่ ขอข่า
เอ้ย มีไหนก็มันมีต้นนี้นะ ข่า
สู โอ้โธ่ คนนึ่งขอ
อ่ะ หั้นเลยเจ้า
คนนึ่งก็ขุดอะ เฮายังบ่ได้เออเจ้าเนี่ย
เออเด้อ
เฮาอี้ปะล้ำปะเหลือ
มาตั้งอย่างขุดวะ
เออ บ่มีแล้ว เอาไปเป๋นต้นจะอั้นล้ำเหลือ อ๋อ อันนี้กี่ชีพกี่หายรู้นี่ กี่จีอะ
โอเค ได้ละ ได้ละ ได้ละ
เออ ได้ละ
ได้ละ ได้ละ ได้ละ
เออ เออ เออ
มันได้ดอกมันตวย ดอกนี่อย่าเอาไปกับน้ำพริก
พุทโธ ธัมโม สังโฆ
ตี้หน่วยมันแก่ๆ ด้วยอะ ลวดเอาไปดองน้ำป๋าเนาะ
อ๋อ
หมด หมด หมด
เออ ไป ไป มันมี
ขอบใจ๋เน่อเสี่ยว
มันมีแหมต้น รู้ยังบ่ไปเสี่ยงๆ เหีย
ขอบใจ๋เน่อ ขอบใจ๋เน่อ
ได้ก่อเจ้า
โอ้
ขอบคุณเจ้าปี้
พุทโธ ธัมโม
ได้แล้วก็ไปแล้วบ่
ธัมโม สังโฆ
จะแวะมาอู้นี่ก็ยังบ่อู้ ได้ไปปู้นแล้ว
มักแก๋งจิ๊นแก๋งป๋าจะอี้ล้ำเหลือ บ้านมันก็จัดกว้าง มันยังบ่เซาะจะไคร้เซาะข่าขมิ้นไปปลูกบ้านมันน่ะ พุทโธ ธัมโม สังโฆ สู เอาไปตึงฮากตึงเหง้า เออ ป้อมเหลือเอาไว้หื้อสืบพันธุ์สืบเจื้อพ่อง จะอี้ปะล้ำปะเหลือนี่มันกี่ชีพกี่หายได้แน่น่ะ
เออ มันตึงอย่างสูว่าแต๊ ตี๋นมือก็มี หัดปลูกหัดฝัง
ค้านใบ้ค้านเหง้า ค้านบ่ปลูกครัวในบ้าน มาเอาก้าของเปิ้น วันเนี้ยเปิ้นฮ้องคนมีมารยาท
ไปใหญ่ๆ กับมันสู
โอ้ นักแก่พ่องน่ะ
ถ้าบ่จ้างว่าจะได้ละ
พอฮะ
เสี่ยว
แล้วก็
เสี่ยว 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 เออ ตะกี้เอาข่าไปนะ
เออ
หอมเปิ้งๆ งาม เออ หาขอหน่อยเนอะ ตั๋ว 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 ไปเลย ไป ไปเลย ไปเลย
หอมเปิ้งๆ
ไอ้เปิด ไปเลย
เอาแหมเอา
ไปเลย
สูว่า
อ่ะฮะ อ่ะฮะ
วันพูกฮาจะเข้าไปขุนห้วยจ้ะ แล้วก็ฮาว่าฮาจะไปเอาเตา แกว่งเตามาสักหน่อยอะก่ะ
เออ เหมาะ เออ เหมาะ
เอาแหมหน่อย แหมหน่อย
แล้วก็หันหอมเปิ้งๆ มันคิงงามว่ะเฮ้ย เหมาะแต๊ๆ ว่ะเฮ้ย
ปุ๋ยบ้านนี่ไง ถ้าจะงาม ปุ๋ยบ้านปู๊นบ่ถ้าจะบ่งามก้า
เข้าท่า เอ๊ะ
เหมาะ เหมาะนะ
ใบนั้นแหมหน่อยเจ้า ใบหั้นงาม
เสี่ยวอัน เดี๋ยวฮาขอเอาไปปลูกตี้บ้านสักหน่อยก็ดีเหมือนกั๋นว่ะ
เออ ดีก่ะ ดีก่ะ เอาไปสักห้าต้นเนอะ เผื่อมันต๋าย
ได้อะเจ้า โอ้ เอาเลย เอาเลย เอาเลย
อ๋อ แม่เสี่ยวหื้อกะ
หื้อก่ะ
อ๋อ ขอเอาตี้มันเป๋นก้าไป เผื่อไปปลูกบ้านเนาะ
เออ
โอเคเนอะ
ใส่ปุ๋ยด้วยเนอะ
ขอบใจ๋เนอะ ขอบใจ๋เนอะ
มันจะได้บ่ต้องมาขอเจียน่ะ
ไป ไป
ขอบคุณเจ้าอีปี้
เออ งาม ของไม่หั้น ขอบคุณนะ เอาไปปลูกพ่องก่ะ
ก็ยังบ่ตันได้ปากสักกำ เอาแหละ เอาแหละ เฮายังบ่ตันว่าเตื้อ
เป๋นอย่างใหญ่น่ะ
งอมมาจะลาดจะลาด
เอา
ตัดเอา ตัดเอา
เปื้อนสูนี่ใค่เกินไปเนอะ
ก็มันเติกเป๋นเสี่ยวเป๋นเจ้าหมู่กั๋นนี่แหละ
มันเติกเป๋นเปื้อนสูนี่นะ ใค่ใส่หัวละ รำคาญ คนบ้านเหนือบ้านใต้นะ อู้แฮงก็เป๋นแฮงนะ อู้บ่แฮงก็เกินไป นะ มารยาทน่าจะหัดพ่อง เออ อี้ล้ำเหลือ
เปิ้นว่านะ คนปลูกไม่ได้กิน คนกินไม่ได้ปลูก
ขอบ้านเสี่ยวเนี่ย
เข้าตำหา
อีปี้
ฮะ อะหยังแหมบ่ ใผอะ
ขอบ่าแขวงหน่อยนะเจ้า
เออ เสี่ยว
แหมบ่
ตะกี้ฮาเข้ามา ฮาเดินไก๋ก็บ่าแขวงนี่หัน มัน ก่ำลังเหมาะเบอร์แฮ ขอเอาไปลวกสักหน่อยเนาะ
เออ
นะ ตั๋วกำเนี่ย
เอาไปเลย เอาไปหมดๆ นะเนอะ บ่ต้องเหลือสักแก่น
โอ้ คิงเขาบ่มักกั๋นกา
เออ บ่มัก กา เอาไปเต๊อะ กิ๋น โอ้ กิ๋นเอาจ๋นก๊าดหั้น
แล้วปลูกไว้นี่ เนี่ยได้บ่กิ๋นกั๋นนะ
ปลูกไว้ประดับ
อ๋อ กา บ่ฮู้ อ่ะ น้อง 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 ลวกจี้น้ำพริกลำจะต๋ายแล้วแม่เสี่ยวเนี่ย
โอ้ ลำกับไผพ่องว่าบ่ลำ
เออ บ่แขว้งเนี่ย
เพราะบ่เหลือแล้วฮะ
เออ เพราะ อ๋อ
อันนี้จริงเขาก็มักเหมือนกั๋นนะ กิ๋นเหมือนกั๋นนะ
มันบ่ฮู้
กะ กะ
มันบ่ฮู้กับว่าเฮาอู้อีก นะ
โอเค
คนอย่าง
บ่เอา บ่ใจ้เอานักเนอะ เอาหมอกกุ้มกิ๋นบ่ได้ เอาลวกจี้น้ำพริกบ่ได้
อ๋อ อันนี้ขอบ่ได้เอานักเนาะ
แม่น
ถ้าลักนี่จะเหลือนี้เนาะ
แม่นละ แม่นละ
ผมแม่นละ บอกฟังเนาะ
เออ
ไปก่อนนะเจ้าอี่ปี้ ขอบคุณเจ้า
ขอบใจ๋เด้อเสี่ยว
อุ้ย ไหว้งามเนาะ
ขอบใจ๋เนอะ ขอบใจ๋เนอะ
เอาไว้ประดับเนอะอี่ปี้เนาะ
เปิ้งใจ๋อย่างนะ มันไหว้งาม
เออ ไหว้งาม
ขโมยถึง
บ่ได้ฮับไว้มันน่ะ เอาก๋องไว้หั้น
เออ ก๋องไว้หั้น
ถ้าเฮาบ่อยู่มันจะปานใดนี่สู เฮานี่มันคนหุมปลูกหุมฝัง อย่างบ้านเฮามันมีหมดทุกอย่าง
โอ้ พื้นที่นี่นะ จะไปหื้อมันได้ว่างเปล่าเสียเวลา มีอะหยังตี้มาปลูกได้ก็ปลูกเข้าไป
เสี่ยว
มา
โอ้ เสี่ยว บ่าสองตั๋วนี่มาละ
โอ้ย น้อง โอ้ ฮะ ผักไผ่เนี่ย งามแต๊งามว่า ใส่ลาบเนาะ เปิงขนาดเลย
เหมาะเจ้า
เออ เอาสักสี สักสีเนี่ย
สต็อป หยุด ทำโม เนี่ย อะหยังปะล้ำปะเหลือ หันว่าเปิ้นหื้อก็มาเอาติ๊กติ๊ก สู่เขาบ้านสู่เขาเนี่ย มันต้องปลูกครัวอะหยังได้กะ ฮะ ตี้ก็จัดกว้างน่ะ แม่น ยังบ่เก็บอะหยังมาใส่เป๋นอย่างเป๋นอย่าง ปลูกไปกะ ผ่อเอากะ เปิ้นปลูกอันไหนก็ยังบ่ปลูกอันนั้น โห วันก่อนนี่ค่ะ อันนั้นน่ะ ผักหอมด้วน ผักไผ่ บ่าเดี่ยวนี้มาเอานี่หาหม้อ โห จะอี้ปะล้ำปะเหลือ
เกินไปเสี่ยว เกินไปละ
มันหันมันงาม
มันงามก็ไปปลูกบ้านตั๋วปู๊นกะ
ตี้สูจะกว้างปลูกเลย ปลูกเลยเสี่ยว
นี่นะ ถ้าเฮาปลูกแล้วเฮาบ่หมั่นเด็ดยอดไปนะ มันต๋ายโวยอะ
อ๋อ เนาะ ปี้ตึงเด็ด เออ บ่ถ้าคนอื่นมาเด็ด เนี่ย เด็ดคนเดียวได้
เนี่ย ถ้ามันเด็ดกิ๋นบ่ตันเนี่ย โอ้ มันนานโป่งมันต๋ายอะ
มันตึงตัน หาลาบ หาซ่า หาแก๋งอ่อม แก๋งสะปะ
ไปบ่ตันก้านี่หาละเนี่ย มีกะยอดอะ มันบ่เด็ดเนี่ย
มาตันเตื้อแมลงเนี่ย เขาจะยำกบ
อ๋อ ได้จะเด็ดละอี้
เออ
เจ้าของเปิ้นปลูกไว้ เปิ้นเปื้อ เปิ้นเนี่ยจะเอามากิ๋น บ่ใจ้ว่าหื้อปลูกไว้หื้อสู่เขามากิ๋นต๋ายติ๊กติ๊ก จะอี้ปะล้ำปะเหลือก็ย้ายสำมะโนครัวมาอยู่นี่เลยปะ มันจะได้บ่ต้องข้ามไปข้ามมาหื้อเสียเวลา
เออ แม่นเสี่ยว ย้ายมาเหีย ครัวปลูกครัวฝังเต็มบ้านนี่ กิ๋นหื้อมันหมดเลย
เนอะ กิ๋นมันชิบหายไปเลย
เออ
ได้กะ
เออ ได้ นักแกเด้อ ผัวเมียกู้นี้ เออ นั่นมันดี
เดี๋ยว
อะหยังนะ
อี่ปี้
ฮะ สูเขาไปไหนเนี่ย
เออ นี่หยังล้ำเหลือ
โอ้
ไปไหนกั๋น
ก็ใจ๋ย้ายสำมะโนครัวมาอยู่ตวย บ่ใจ้กะ จะมาอยู่ตวยนะกะ
ฮะ กูอู้ยอ มึงฮู้เรื่องกะ คำว่าอู้ยอน่ะ ฮะ
อู้ย่อ ตี้เข้าใจ๋ว่าเซียว
เฮ้อ
ประชด
เออ ประชด
กำว่าย่อคือประชด กำว่าประชดคือย่อ เข้าใจ๋ก่อ ผ่อปากนี่ ย่อ เฮ้ย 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 กูเป๋นใหญ่ๆ กับมันเขาเนี่ยฮะ
ไป น้องเอาปิ๊ก
ก็นึกว่าเตะ
ยังมาแป๋งหน้าซื่อด่าซื่ออยู่เชียว
โอ้ อี้ล้ำเหลือ ตึงบ่เกยปะ บ่เกยฮู้จะอี้ล้ำเหลือสู เป๋นใหญ่ๆ กับสูมันเขานะฮะ
ก็นั่นเนาะ
อ๋อ กู้นี้นะ มันตึงเหมือนจาวบ้านจาวจองหอ ขนาดเฮาว่าเป๋นอี้อะ มันยังบ่ฮู้คิงเตื้อว่าเฮาด่ามันนะ